สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้จะพามาดูนะคะ หนูค่ะหนู นี่คืออาหารแมวนะนี่อาหารแมว หนูเขาเข้ามานะคะ มาขโมยกินอาหารแมวนะคะ หนูตัวเล็กๆ ตอนแรกอาหารแมวมันยังไม่ลงมาขนาดนี้นะคะ เขาก็มากินแล้วเขาก็จะมุดมุดมุดเข้าไปข้างใน พอมันมีช่องเนาะอาหารมันก็ลงมา ทีนี้ก็มาปิดรู หนูก็ออกบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่ง <laughs> ดีนะไออีซิมอนยังยังไม่ยังไม่เข้าบ้านเนาะทีนี้ก็ออกไม่ได้เนาะ ตายตายแม่ยามแม่ยามซีหม่นถึงถิ่นเลยนะแม่ยามซีหม่นถึงถิ่นเลยนะหนูเขาจะตัวเล็กๆนะคะ ปากยาวๆเนาะไม่ไม่น่าเกลียดเหมือนหนูบ้านเรา ตัวเล็กๆเห็นไหมนะคะ หนังเขาจะนิ่มๆเนาะดูปากแต่ปากจะยาวๆแหลมๆนะคะ เห็นบ่เห็นปากบ่เดี๋ยวต้องเอาไปปล่อยให้ที่ไกลๆไกลจากไม่หลุดหลุดไม่ได้นะหลุดนั่นเดี๋ยวซีหม่นพังบ้าน ก็ยังก็ถึงว่าได้ยินเสียงกรุกกักกรุกกักก็ว่าเสียงอะไรเนาะเสียงเขาพยายามจะมุดไอ้นี่ มุดไอ้เม็ดไอ้นี่หนีเนาะเพราะว่าเม็ดไอ้นี่มันไอ้นี่ โอ้โหใจเต้นตึกตึกเลยพี่น้อง <laughs> หัวใจเต้นตึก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 เลย เข้ามาถึงถิ่นนะคะ <laughs> สีมุนไปไหนสีมุนไปไหน โอ้ย ตายตายตายแมวเอ้ยแมว <laughs> ไปไปเอาไปปล่อยข้างนอกพี่น้อง พาไปปล่อยพาไปปล่อยเอาเอาอย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยวก็หลุดมือตัวคือในอุ้งมือป้าจะได้ยินจะได้เหมือนสัมผัสเหมือนใจเขาเต้นตึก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 เร็วมากนะคงกลัวเนาะเดี๋ยวพาไปปล่อยค่ะพี่น้องพาไปปล่อยจ้ะต้องปล่อยที่ไปทางไหนจะไปไหนจะไปไหนเข้าบ้านไปทางนี้เดี๋ยวก็ไอ้สีมนจับได้อีกลงไปข้างนอกนู่นเออลงไปข้างล่างคุณจะกำลังจะเข้าบ้านอีก